สวัสดีครับวันนี้เจอกันเพจกับแก้วคันเทพช่องครัวในฟาร์มครับวันนี้ผมจะมานึ่งฮกหมูครับนี่ครับนี่ฮกหมูนี่ครับฮกหมูเตมาสดๆร้อนๆที่ฟาร์มครับหมูน้อยเกิดแล้วนี่ก็มีเครื่องไหมก็จะมีนี่ครับ ครับข่าตะไคร้ขมิ้นนะครับหอมแดงนะครับใบมะกรูดกระเทียมแล้วก็พริกครับ กะปิ ครับแล้วก็เกลือครับเดี๋ยวจะตามมาครับอย่างแรกตัวนี้ก็คือน้ำฮ้อนละเดี๋ยวผมจะเอาฮกหมู ลวกแล้วครับลวกแช่น้ำฮ้อนพอครับนี่นะ เดี๋ยวมันจะคือมันน้ำในคนเนี้ยคือมันสะดุ้งน้อยๆหนึ่ง เราก็จะมาเอาออกครับนี่นะ นี่ครับเราจะเอาลวกได้สักพักบอลวกหมกสะดุ้งบอครับนี่มันเอาละ
Okay.
เอาออกเลยครับนี่นะ ออกเลยล่างขาวมันนิดหน่อยครับ นิดหน่อยก็พักไว้ครับเดี๋ยวเราจะ มาตำเครื่องกันน้อมละตำเครื่องปรุง แล้วเรามามักอีกก่อน นึ่งครับผม นี่ครับหลังจากที่ตามได้พอดีแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาคุกเลย คุกครับนี่ครับ นี่ เดี๋ยวล่างมาเรียบร้อยแล้วครับลวกเรียบร้อยแล้ว คุกไว้นี่ครับผงนัวนิดหน่อย นี่ครับนิดหน่อยนี่ ใส่น้อยมาแล้วครับใส่หลายๆ นี่ครับ คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้ดีๆ มันเข้ากันนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับเสร็จแล้วนี่ครับหม้อนี้ห้องเตาเรียบร้อยแล้ว ใส่ครับ ไป เดี๋ยวนึ่งครับ นึ่งให้สุก
A few moments later.